สำหรับแพรวนะคะก็เป็นศิษย์มขรุ่นที่ สี่สิบห้า นะคะก็ถือว่าน่าจะเด็กสุดนะคะที่ได้รับรางวัล <laughs> นะคะเด็กสุดแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางคณาจารย์แล้วก็ สมาคมศิษย์เก่ามากๆนะคะที่ชวนมาร่วมงานในวันนี้นะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากๆเลยค่ะแล้วก็กว่าแพรวจะได้มาเป็น เอ เอฟ ได้เป็นศิลปินได้เนี่ยก็ต้อง ขอบคุณมหาลัยมากๆเลยค่ะทำให้แพรวเดินทางมาเป็นศิลปินทุกวันนี้นะคะ แล้วก็มีผลงานเพลงเพลงที่หนึ่งไปแล้วนะคะต่อไปเป็นเพลงผลงานที่สองค่ะที่เป็นเพลงลูกทุ่งนะคะก็ยังไงก็ฝากเพลงของศิษย์เก่าคนนี้ด้วยนะคะเพลงสวมเขาค่ะขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ไม่เต้นค่ะเพลงเศร้าค่ะ จะเต้นอย่างเดียวเลย ฝากด้วยนะคะเพลงสวมเขา
หัวใจที่บางบางมันสลายลงในพริบตา เมื่อได้รู้ว่า เธอและเขามีอะไรกัน ไม่เคยคิดระแวงหวาดกลัว ว่าคนใกล้ตัวที่สำคัญจะมีกรีดกลางหลังให้ช้ำแทบปางตาย ต่อหน้าฉันแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ ไปตามน้ำแต่ลับหลังกลับทำทุกอย่างที่ใจต้องการนำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลองทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาไว้มาเสียหัว โดนน้ำแรง ข้างหน้าเนี่ยแต่ว่ามากันการมา เรียวแรงหมดไป เมื่อได้เห็นภาพวัน ไม่คิดว่าเขา จะทำให้ฉันต้องยอมน้ำตาไม่คิดว่าคนในสายตา ต้องการ ลง ต่อหน้าฉันแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ ไปตามน้ำแต่ลับหลังกลับทำทุกอย่างที่ใจต้องการนำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำลายและพร้อมใจเอาเขาไว้มาเสียบหัว หัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่รู้ว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาไว้มาเสียบหัว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ